ตำราพรหมชาติคืออะไร ใช้แบบไหน ดูชะตาได้อย่างไร การดูพรหมชาติจากตำราพรหมชาติ เป็นที่นิยมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะเป็นศาสตร์การทำนายดวงชะตาแบบโบราณ โดยใช้วันเดือนปีเกิด เพื่อหาคำทำนายโดยรวมในปีนั้นๆ ลักษณะของกระดานคำทำนายตามตำราพรหมชาติแล้ว หลายท่านคงผ่านตากันมาบ้าง กับการทายด้วยตามตำราพรหมชาติ ผู้หญิงเวียนซ้าย ผู้ชายเวียนขวา ด้วยวงกลมที่มีสัญลักษณ์ของตัวแทน ดวงชะตาร้ายดีในแต่ละช่วงอายุ สำหรับรายละเอียดและที่มาที่ไป วันนี้ทาง Keng มูเตลูจะมาเผยแพร่ให้ทราบกันนะครับ ความเก่าแก่และที่มาของตำราพรหมชาติ การดูพรหมชาติ เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในรูปแบบโหราศาสตร์ ที่อาจบอกได้ว่ามีความเป็นลูกผสมสูง เป็นจากความเชื่อของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยลาวนำมาผสานกับโหราศาสตร์ของทางอินเดียและจีน การดูพรหมชาติในประเทศไทยนั้น เป็นตำราที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยอยุธยา ต่อมามีการสืบทอดศาสตร์พยากรณ์นี้ มาถึงจนสมัยต้นรัตนโกสินทร์ และจึงได้มีการจัดพิมพ์เป็นรูปเล่มครั้งแรก ในสมัยรัชกาลที่สี่ ได้มีการรวบรวมการดูพรหมชาติ ร่วมเข้ากับการพยากรณ์ดวงชะตาในรูปแบบอื่นๆ เข้าไว้ด้วยกันในชื่อว่าตำราพรหมชาติ จากนั้นจึงมีการจัดพิมพ์เป็นรูปเล่มในครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า โดยไม่ปรากฏชื่อผู้รวบรวม วิธีการใช้ตำราพรหมชาติเพื่อการทำนายดวงชะตาด้วยตัวเอง ชายให้นับจากเจดีย์เป็นปีที่หนึ่งเวียนไปทางขวาจนครบอายุปีปัจจุบัน หญิงให้นับจากเจดีย์เป็นปีที่หนึ่งเวียนไปทางซ้ายจนครบอายุปีปัจจุบัน ส่วนคำทำนายอยู่ใต้ความคิดเห็นนะครับ สำหรับใครที่มีคำทำนายแบบไหนและตรงตามชะตาชีวิตตัวเองหรือไม่ คอมเมนต์และแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ